อันดับสไนเปอร์ไรเฟิลที่มีสถิติการสังหารไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ อันดับที่ 4 L11 5A3 บรรจุกระสุนขนาด.338 ลาปัวแมกนัมบันทึกสถิติเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี 2009 ยิงโดยเคลกแฮร์ริสันสังหารที่ระยะ 2,475 เมตร ในสงครามอัฟกัน อันดับที่ 3 อาริเกเตอร์บรรจุกระสุนขนาด 14.5 บันทึกสถิติเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปี 2022 สังหารที่ระยะ 2,710 เมตร ในสงครามรัสเซียยูเครน อันดับที่ 2 บาเรต M82A1 บรรจุกระสุน.50 BMG บันทึกสถิติเมื่อเดือนเมษายนปี 2012 ยิงโดยพลซุ่มยิงชาวออสเตรเลีย 2 คน สังหารที่ระยะ 2,815 เมตร ในสงครามอัฟกัน และอันดับที่ 1 ไกลที่สุดในประวัติศาสตร์ แม็กมิลแลนแท็ก 50 บรรจุกระสุน.50 BMG เจาะเกราะบันทึกสถิติได้เมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2017 ยิงโดยพลซุ่มยิงไม่เปิดเผยชื่อ สังหารที่ระยะ 3.5 กิโลเมตร ในสงครามกลางเมืองอิรัก